ถ้าตลาดจะเล่น pure play เรื่องของราคาปูนที่ปรับขึ้น ควรจะเล่นปูนกลางนะ
ก็เชื่อว่า 2025 เนี่ยก็เติบโตมาสักเกือบ
ส่วนปูนใหญ่นะครับจะเห็นว่าเด้งขึ้นมาค่อนข้างดีนะครับผมว่าส่วนหนึ่งที่อัปเดตไปข่าวเรื่องปูนอาจจะมีผลบ้างนะเพราะว่าถ้าไปดูใน
อืม
IVL ในกลุ่ม Chemical เนี่ยบวกประมาณแค่ 5-6% แต่ว่าปูนนี่บวกได้ 11 เลยเนี่ยผมว่าอาจจะเป็น positive เพิ่มเติม add on มาจากข่าวเรื่องที่ในไทยเนี่ยมีการปรับราคาขายปูนนะครับซึ่งน่าจะทำให้
อืม
gross margin ธุรกิจปูนดีขึ้นแต่ด้วยความที่รายได้สัดส่วนหลักเนี่ย ต้องยอมรับว่าภาพทางด้านขวานะครับยอดขาย 41% เนี่ยสีเขียวๆมาจาก SCG Chemical นะเพราะนั้น
อืม
มันเลยทำให้ positive ไม่ได้เต็มที่ 100% นะฮะ
ซีเมนต์เป็นส่วนน้อยไปแล้วตอนนี้
ใช่กลายเป็นแค่แบบ10 กว่า 20% แล้วนะครับผม
อืม
SCGP ยังใหญ่กว่าด้วยซ้ำเลยนะตัวสีส้มๆเนี่ยก็เลย
ใช่
ทำให้มันไม่ใช่เป็น pure play เท่าไหร่ถ้าจะเล่นข่าวนี้นะครับผมก็ย้ำนะว่าถ้าตลาดจะเล่น pure play เรื่องของราคาปูนที่ปรับขึ้น ควรจะเล่นปูนกลางนะเพราะว่าธุรกิจเขายังเป็นปูนเพียวๆอยู่นะครับส่วนผลตอบแทนเนี่ยคือผมว่าส่วนหนึ่งคือเป็นภาพของการ
อืม
rebound ด้วยแหละเพราะลงมาต่ำมากจริงๆนะฮะช่วงต่ำสุดเนี่ย 124.5 บาทเลยอันนี้ก็เด้งจากตรงนั้นเนี่ยคือผลตอบแทน1ปีย้อนหลังมันลบ 52% มันลงมาแรงมากนะครับ
อืม อืม
ธุรกิจ chemical เนี่ยมองว่าน่าจะ bottom แล้วนะพี่มนต์ ยกถ้าไม่เกิด recession นะ
อืมรอจีนอย่างเดียว รอจีนแหละเพราะว่า chemical ก็ทุกคนก็ยังคิดว่าจีนก็ด้วยความเป็นผู้บริโภคที่น่าจะใหญ่สุดในโลกเนี่ยก็ ที่เขาจะกระตุ้นเศรษฐกิจโดยเฉพาะ consumption เนี่ยมันก็จะเกี่ยวเนื่องน่าจะมีการใช้ chemical ที่เพิ่มขึ้นอันนี้ก็เป็นตัวความหวังที่จะเกิดขึ้นก็คาดกันว่าน่าจะเป็นช่วงกลางปีเป็นต้นไป
ครับแต่ว่า SCC ก็จะมีประเด็นเรื่องต้องลงทุนเพิ่มตัวของลองซอนอยู่นะครับอันนี้ก็
อ่าใช่
อาจจะไม่เหมือนบริบทของ PTTGC นิดนึงที่
อืม
GC เขาจะมีตัว Product ตัวในเคมีภัณฑ์เนี่ยที่กระจายความเสี่ยงหลายๆ Product มากกว่าไม่เหมือน SCC ที่อาจจะกระจุกตัวก็เลย ถ้าดูเป็นภาพ overall เนี่ยคิดว่า bottom แต่ว่าถ้าดูเป็นรายๆอันเนี่ยก็ต้องไปดูอีกทีว่า Product ที่ SCC เขาทำเนี่ยมันฟื้นไหมมันก็จะเป็นที่จุดต่างกับ
อืม
GC นิดนึงตรงนี้นะครับแต่ PBV เนี่ยถามว่าต่ำไหมต่ำจริงนะครับตอนนี้อยู่ที่ 0.58 เท่านะครับ ปกติดู book value เนี่ย อย่างเดียวก็ไม่ได้นะต้องดูด้วยว่าเนื้อข้างใน book value มันมี
อืม
value ไหม
ใช่
คือสิ่งหนึ่งก็คือทางบัญชีเขาพยายามที่จะสะท้อนสาระสำคัญทางเศรษฐกิจให้ได้ดีมากที่สุดแหละแต่บางทีมันก็ไม่ได้สะท้อนได้
อืม
100% แต่ด้วยความที่ SCC เนี่ยปีที่แล้วมี impair ไปค่อนข้างเยอะมากแล้วไม่ว่าจะ หลายๆอันเลยนะฮะ ทำให้ขาดทุนค่อนข้างเยอะในปีที่แล้วเนี่ยผมว่าการที่เขา impair ไปเนี่ยมันทำให้การสะท้อน มูลค่าทางเศรษฐกิจใน book value มันดีมากขึ้น เพราะฉะนั้น book value ตัวนี้ผมว่าก็ trust ได้มากขึ้นระดับหนึ่งเพราะ impair ไปเยอะเนี่ยก็เลยคิดว่า 0.58 เท่าก็ต่ำจริงๆนะครับแล้ว
อืม
book value ก็พอที่จะสะท้อนนัยสำคัญสาระสำคัญทางเศรษฐกิจได้เหมาะสมพอสมควร แต่ตอนนี้ยังเป็นถืออยู่นะนักวิเคราะห์เรายังอยากจะรอความชัดเจนในการฟื้นตัวของธุรกิจ chemical อยู่นะครับก็
ใช่
ราคาเหมาะสม 130 ภาพนี้คงต้องเล่นเป็น technical นะให้พี่วัดดูให้เป็นพิเศษนิดหนึ่งนะครับ
อืม ต้องบอกว่าถ้าพูดถึงตัวงบตัวอะไรอย่างเงี้ยยังไงไตรมาส1ไตรมาส2ก็อาจจะยังไม่ได้ฟื้นตัวอย่างชัดเจนนะก็จะเชิง fundamental ก็อาจจะ ต้องรอความเรียกว่าอย่างเมื่อกี้ที่เห็นเนี่ย SCGP หรือว่า Chemical เนี่ยก็ครึ่งปีแรกก็ดูยังไม่ค่อยเรียกว่ายังฟื้นตัวไม่ได้ชัดเจนมากก็ต้องระวังตรงนี้นิดหนึ่งละกันก็ถือว่าต้องเป็นลักษณะของ trading ไปนะครับ โอเคแล้วก็ มีโปรโมท DCA กันนิดนึงเนาะ
ครับโปรโมชั่น DCA นะครับเดือนนี้ถึงเดือนหน้าครับ3มีนาคมถึง30เมษายนเนี่ยส่งคำสั่งผ่าน DCA นะครับในช่วงนี้เนี่ยก็รับบัตร Gift Voucher มูลค่า100บาทเลยนะครับก็เน้นออมหุ้นแบบยั่งยืนนะครับพี่นพก็จะมี
อืม
list หุ้น DCA มาให้นะครับอันนี้ก็สอบถามทาง
ใช่
Marketing ได้นะครับถ้าเกิด จำ list หุ้นไม่ได้แล้วนะเดี๋ยวส่งไปให้อีกทีนึงส่วนเงื่อนไขอะไรต่างๆเนี่ยก็ดูตามสื่อประชาสัมพันธ์ได้เลยนะครับ
โอเคก็เข้าสู่ paper กันนะครับวันนี้ก็จะมี paper หนึ่งเป็น AAI นะครับอัปเดตกันหลังจากที่มีอัปเดตไปก็เชื่อว่า 2025 เนี่ยก็เติบโตมาสักเกือบ 9% นะครับก็รายได้จะอยู่ที่ 7.4 พันล้านนะครับก็กลุ่มอาหารสัตว์เนี่ยยังเติบโตได้ดีนะครับ 11% year on year ก็เป็นประมาณ 6,000 กว่าล้านมาจากหลักๆก็ปริมาณขายที่เพิ่มขึ้นนะครับ demand ของตัวสัตว์เลี้ยงเนี่ยยังอาหารสัตว์เลี้ยงเนี่ยยังค่อนข้างดีอยู่นะครับแล้วก็มีลูกค้าแบรนด์ใหญ่ด้วยนะครับแล้วก็ทาง AAI เองก็จะมีเป็น functional pet food นะครับก็คือเหมือนเป็นลูกเล่นใหม่ที่ออกมาเป็น product ใหม่ๆอะไรแบบนี้ก็ได้รับการตอบรับที่ค่อนข้างดีนะครับภาพรวมก็เลยยังเติบโตได้โอเคส่วนอาหารพร้อมทานเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันจะลดลงนิดหน่อยนะครับก็เขาจะไปเน้นเรื่องสัตว์เลี้ยงมากขึ้นนะครับก็ลดลงประมาณสัก 9% นะครับอยู่ที่800ล้านบาทแล้วก็เรื่องของตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่ลูกค้าจะเป็นตะวันออกกลางซึ่งตะวันออกกลางอย่างที่เราอัปเดตกันก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับช่วงนี้ก็ยังคลุกรุ่นกันอยู่ก็ทำให้โดยรวมก็คาดว่าตัวรายได้จะลดลงไป GPM เนี่ยจะเหลือประมาณสัก 18-20 นะครับ Margin จะลดลงนิดนึงนะครับจาก 20 กว่าๆเพราะว่าค่าเงินก็ปีนี้ก็แข็งเรียกว่าแข็งกว่าที่เราคาดการไว้ตอนนี้ก็ 33 กว่านะครับจากที่คาดไว้ประมาณ 35 แล้วก็ต้นทุนวัตถุดิบที่เราอัปเดตกันไปเหมือนกันอย่างทูน่าเนี่ยก็ถือว่าเพิ่มขึ้นในช่วงปี 2025 นี้นะครับเทียบกับปีที่แล้วก็เพิ่มขึ้นมาก็ทำให้ต้นทุนเนี่ยสูงขึ้น GPM ก็จะลดลงนะครับแล้วก็จะมีการเพิ่มกำลังการผลิตต่างๆเนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะ เริ่มประมาณสักกลางปีหน้านะครับอันนี้ก็จะ เป็นความเชื่อมั่นอย่างหนึ่งที่ผู้บริหารให้ก็คือมันมีความต้องการเพิ่มขึ้นนะครับเขาก็เลยจะต้องมีการลงทุนในการที่จะเพิ่ม capacity ตรงนี้นะครับก็เชื่อว่า ไม่ต้องกู้นะครับก็ใช้กระแสเงินสดในมือทยอยเพิ่ม capacity ตรงนี้ไปนะครับก็ยังแนะนำซื้อนะครับ AAI ก็ target price อยู่ที่ 6.5 ภาพรวมเราก็ยังชอบตรงนี้แล้วก็ถ้าเทียบกับ ITC ก็ต้องยอมรับว่า AAI ก็อาจจะเรียกว่าไม่ได้มีผลกระทบ negative มากเท่า ITC อย่างเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของภาษีอะไรเงี้ยก็ถือว่า AAI นี่ไม่ได้มีผลกระทบตรงนั้นนะครับก็เชื่อว่าภาพรวมๆก็ยังดูดีอยู่อาหารสัตว์เลี้ยงก็ยังเติบโตได้ดีอยู่นะครับ